นะครับเนาะ
เดี๋ยวไปนึง
ครับ
ครับผม
ไม่เดี๋ยวเราดูหมายก่อน
พี่แสดงหมายก่อนพี่แสดงหมายก่อน
รู้แล้วพี่ไม่ต้องเปิดดู
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตอนนี้มีหมายจับครับ
เฮ้ย
เราตามหมายจับ
มีหมายจับครับนี่
พี่มีหมายจับ
เข้าใจป่ะ
บุคคลเป็นบุคคลตามหมายจับครับ
ไอพี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาพี่ที่สน.วันไหนพี่
ให้ดูตามหมายจับครับ
พี่จับก่อนตอนนี้พี่จับก่อน
เป็นหมายจับครับตอนนี้โดนจับกุมครับ
พี่มีหมายจับมา
ฮัลโหล
เราชื่อนายพีรพงศ์สุขพันธ์ถูกต้องไหมครับ
ใช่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 
นายพีรพงศ์สุขพันธ์ครับมีหมายจับที่จ
โอเค
107/2566นะครับลงวันที่27กุมภาพันธ์2566นะครับ
อ่า
หมายของพนักงานสอบสวนสภ.กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
อ่า
โดยร้อยตำรวจเอกโยธินเชื้อบุญมีนะครับผมร้อยตำรวจเอกวรเวช พงษ์นีนูนะครับ
ครับผม
รองสารวัตรกองบังคับการสืบสวน2กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับพร้อมพวกนะครับได้เข้ามาจับกุมเราตามหมายจับนี้นะครับ
อ่า
เราคือนายพีรพงศ์สงวนพันธ์ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับไม่ไออันเนี้ยที่ผมคุยกับเขาอะเขาเพิ่งโทรมาหาผมวันนี้เอ้ยเมื่อวานซืนเนาะ
โอเคนะครับเนาะ ครับโอเคครับคือตอนนี้หมายมันมีสภาพบังคับเนื่องจากว่าเป็นหมายศาลโอเคนะครับเนาะ
อ่า
เรายังไม่ได้แสดงตัวที่โรงพักนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตครับเนื่องจากเป็นยามวิกาลเดี๋ยวพี่ต้องขอใส่พันธนาการน้องไว้นะครับเพราะหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของน้องแล้วก็เพื่อความ ปลอดภัยของ
พัฒนาการยังไงนะพี่
พี่ต้องใส่กุญแจมือ
ใส่กุญแจมือก่อนนะครับเพราะว่าหนึ่งเราเป็นบุคคลตามหมายจับนะครับเนาะโอ
ครับ นะ
อ่ะเรื่องนี้นี่ผมต้องไปที่ไหน
เคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปทำบันทึกจับกุมก่อนนะครับ
ไปที่กระทุ่มแบนเดี๋ยวพี่พาไปกระทุ่มแบน
ไปวันนี้เลยครับ
ครับผมไปบันทึกจับกุมก่อน ครับน้องโอเคเดี๋ยวเราแจ้งญาติให้ทราบเลยว่าเจ้าที่
ขอมือ เดี๋ยวขอมือเดี๋ยว
ได้มาจับกุมเราตามหมายจับแป๊บนึงครับเดี๋ยวใส่พันธนาการก่อน
มือไว้
ใส่กันโอเคครับเนาะ
แล้วเดี๋ยวเข้าไปอ่ะจะเข้าไปไหนบอกก่อน
หนึ่งข้อหาของเรานะครับเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปนะ
เดี๋ยวแจ้งข้อหาก่อน
เดี๋ยวเราอ่ะจะไปตรงไหนบอก
เดี๋ยวข้อกล่าวหาของเราคือฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงแป๊บนึงครับฟังก่อน
เดี๋ยว มัน รู้อันนี้ผมรู้
นำเข้าดู ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม
คดีนี้มันจบไปแล้วแต่เขาอะไม่ถอนให้ผมผมก็งง
ใจเย็นครับน้อง
อ๋อโอเค
หนึ่งหลังจากนี้เราค่อยไปให้การต่อพนักงานสอบสวนโอเคนะครับพีรพงศ์
เดี๋ยวไปเลย ได้ไหมพี่
ได้
โอเคนะครับเนาะ
เพราะผมเพิ่งคุยกับเขาจริงๆอ่ะผมเพิ่งคุยกับเขาไปเมื่อวาน
โอเค ตอนนี้เราโทรศัพท์แจ้งให้ญาติทราบหน่อยครับ
ไม่ญาติอยู่ในบ้านไม่เป็นไรไป
แจ้งญาติก่อนได้ไหม
เราจับที่หน้าบ้านเลขที่51/18นะครับเนาะ
บ้าน50บ้านผมเนี่ยแหละ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ50
อ๋อโอเค
พี่ไม่ต้องเสียงดังคนมันในนี่มันผมไม่ได้เป็นคนในนี่
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเป็นครับเป็นบุคคลตามหมายจับ
พี่ทำ
คุณพ่อไหมไม่เป็นไร
เหมือนไอ้นี่